วันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง มีคณะบุคคลและประชาชนทุกหมู่เหล่า พร้อมใจไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมลงนามแสดงความอาลัย และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างต่อเนื่อง อาทิ โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบในพระบรมมหาราชวัง โรงเรียนเมืองถลางจังหวัดภูเก็ต โรงเรียนราชวินิตกรุงเทพมหานคร นายสาระ ล่ำซำ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน นำคณะผู้บริหารและพนักงาน พลเอกอนุพงษ์และนางกุลยา เผ่าจินดา คณะผู้บริหารนักแสดง ผู้ประกาศข่าว สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 สมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษในพระบรมราชูปถัมภ์ พลตรีพลศักดิ์ พรหมดวงดี ผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่ 1 กรมสรรพาวุธทหารบก มูลนิธิกองทัพภาคที่ 1 หม่อมราชวงศ์เบญจาภาไกรฤกษ์ มูลนิธิหม่อมเจ้า พิจิตรจิราภาเทวกุลในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี สมาคมชมรมคนมอญแทนคุณแผ่นดินสยาม มูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์ บริษัทไทยเยอรมันมีทโปรดักต์จำกัด บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน สภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ UNP KFC นอกจากนี้สำนักพระราชวังยังจัดสถานที่ลงนามแสดงความอาลัยภายในเต็นท์สนามหญ้าด้านข้างศาลาสหทัยสมาคม และฉายสารคดีพระราชกรณียกิจ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้ประชาชนได้ชมระหว่างพักคอย โดยจะเปิดให้ถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ณศาลาสหทัยสมาคม ในพระบรมมหาราชวังไปจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ และภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ 15 วัน ปัณรสมวารแล้ว จะเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทุกวัน ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไป